คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมารับชมกระทงใส่ขนมไทยนะคะ หรือภาชนะใส่ขนมไทยค่ะ ที่ประดิษฐ์จากใบคูนนะคะ นำใบคูนนะคะทำความสะอาดและตัดครึ่งเอาแกนกลางของใบออกนะคะ เราจะมาพับในส่วนของกลีบกุหลาบแย้มนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นนำมาซ้อนกันค่ะ แล้วยกกลีบนะคะ อ่า ก็จะเป็นกลีบกุหลาบแย้มแบบนี้นะคะ แล้วใช้แม็กค่ะเย็บไว้นะคะ อ่า ใช้แม็กเพื่อความรวดเร็วนะคะ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกใช้แม็กก็สามารถใช้เข็มได้นะคะ อ่า เย็บ ได้เช่นกันนะคะ อ่า แล้วก็ซ้อนไปเรื่อยๆนะคะ ซ้อนเรียงหน้าแบบนี้แล้วยกกลีบค่ะ อ่า ซึ่งใบคูนที่นำมาประดิษฐ์ในวันนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติคล้ายกับใบตองของกล้วยน้ำว้านะคะ อาจจะมีความคุณสมบัติที่ไม่เท่ากับใบตองกล้วยตานี แต่สามารถนำมาประดิษฐ์ทดแทนใบตองได้นะคะ ต่อมาเราก็จะแต่งกลีบกระทงด้วยกลีบบัวสัตบรรณนะคะ ก็จะใช้ใบคูนเช่นกันนะคะ ที่ตัดครึ่งไว้เมื่อสักครู่แล้วพับเป็นกลีบบัวสัตบรรณค่ะ ตกแต่ง ขอบกระทงให้รอบนะคะ เย็บติดไปให้รอบนะคะ ใช้เข็มหมุดขายึดไว้นะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วพลิกกลับมาแล้วยกกระพุ้งกลีบนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบบัวสัตบรรณนะคะ ติดไปสลับสับหว่างกันแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เพียงสองชั้นเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้จำนวนชั้นเยอะเนาะ ต่อมาก็จะทำในส่วนของถาดรอง ตัวกระทงนะคะ ก็จะพับเป็นกลีบพัดค่ะ จับจีบไปทั้งหมดหกชั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะนำไปยึดติดเข้ากับ แบบที่เราตัดไว้ที่จะทำเป็นถาดรองนะคะ ติดวนเวียนไปจนเต็มนะคะ ถ้าเราอยากจะได้หลายชั้นก็สามารถติดเพิ่มขึ้นหรือว่าทำถาด ขนาดถาดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ติดไปให้รอบนะคะ ตัวนี้ พับเป็นกลีบพัดแบบนี้นะคะ จับจีบไปทั้งหมดหกจีบค่ะ ใช้แม็กนะคะ เย็บยึดไว้หรือเหมือนเดิมเลยค่ะ ท่านใดไม่สะดวกใช้แม็กก็ทำเป็นเข็มได้เย็บยึดไว้ได้เหมือนกันเช่นกันนะคะ อ่าก็ทำเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สามารถไปประยุกต์ทำเป็นกระทงลอยได้เช่นกันนะคะ อ่าแล้วก็นำมาติดตั้งเข้าด้วยกันค่ะ ในส่วนของตัวกระทงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้นะคะก็จะพาทุกท่านมารับชมการประดิษฐ์ฝากรวยจีบ โดยใช้ใบของใบคูนนะคะมาทำเป็นส่วนประกอบหลักที่เราจะทำในฝาของกรวยจีบนะคะ ม้วนใบคูนค่ะให้มีลักษณะคล้ายกับนิ้วบายศรีนะคะ แล้วก็สอดใบลิ้นกระบือเข้าไปค่ะ จากนั้น แม็กเย็บเย็บไว้นะคะ อ่า แล้วตัดส่วนเกินออกนะคะ ก็จะได้เป็นจีบสำหรับไปทำเป็นกรวยแล้วนะคะ ทำทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ หรือว่าท่านใดจะได้กรวยที่ใหญ่ก็สามารถเพิ่มชิ้นขึ้นนะคะ หรือว่า อ่า เล็กกว่านี้ก็สามารถลดจำนวนจีบลงนะคะ เราก็จะนำจีบมาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของช่วงท้ายนะคะ เราก็จะใช้ อ่า เข็มด้ายเย็บไว้เรื่อยๆแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะสังเกตเห็นว่า อ่า ช่วงที่เป็นรอยต่อก็จะมี อ่า สีของใบลิ้นกระบือค่ะ สอดแทรกขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า ก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มจำนวนที่ อ่า เราวางไว้นะคะ ก็คือทั้งหมด แปด จีบนะคะ อ่า แม็กไว้แบบนี้นะคะ ส่วนท้าย แล้วก็ อ่า ส่วนหัวเราก็จะใช้เข็มด้ายค่ะ เย็บยึดไว้นะคะ อ่า เย็บไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ อ่า เมื่อเราได้จีบของกรวยแล้ว ต่อมาเราก็จะตกแต่งในส่วนของ อ่า ช่วงท้ายของกรวยนะคะ ด้วยกลีบเล็บคุดจากใบตองอ่อนนะคะ ตัวนี้เราก็จะตกแต่งก่อนที่เราจะประกอบเข้าเป็นกรวยนะคะ โดยใช้ อ่า แม็กเย็บนะคะ เย็บไว้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว หรือท่านใดไม่สะดวกใช้เป็นแม็กเย็บ ก็สามารถใช้เข็มด้ายเย็บได้นะคะ อ่า เย็บไปจนรอบในส่วนของท้ายกรวยของเรานะคะ อ่า กดลงไปแน่นๆเลยนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาประกอบเข้าเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ยึดติดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ อ่า แม็กกดไว้ให้แน่นๆนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะกรวยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของหัวฝาจุกกรวยของเรานะคะ ด้วยกลีบบัวสัตบรรณค่ะ ก็จะพับเป็นกลีบบัวสัตบรรณนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดในช่วงของช่วงบนหรือช่วงหัวของกรวยของเรานะคะ อ่า เก็บม้วนมานะคะ เป็นงานชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า จากนั้นจะถักเป็น อ่า ตัวตะขาบนะคะ จากใบมะพร้าวค่ะ ถักความยาวไปตามที่ อ่า จำนวนรอบของฝากรวยของเราเลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำตัวตะขาบมาเก็บรายละเอียดในส่วนของ อ่า ท้ายของช่วงกรวยของเรานะคะ อ่า เก็บให้โดยรอบเลยนะคะ ในส่วนของข้างในของตัวกรวยเราก็จะบุด้วยใบตองอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการเก็บรายละเอียด ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากรวยของเราไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาชนะสำหรับใส่ขนมไทยของเราค่ะ ก็เป็นวัสดุทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ เมื่อ อ่า ใช้แทนใบตองได้ แล้วก็ประดิษฐ์ออกมาแล้วก็สวยงามไม่แพ้กับงานใบตองเลยนะคะ